สวัสดีทุกคนที่ติดตามวันนี้เราจะมานี่ สไลด์ยาว ตัววีกันนะ เดี๋ยวเรามาหนีบก่อน ผมไม่อยากโศกวันนี้ คลื่นนิดๆมัด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราจะหนีบก่อน เราขาดไม่ได้คือต้องใส่ตัวช่วยก่อน เบอร์3ขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหนีบ แล้วก็มาสไลด์แตกปลายเป็นตัววีนะแหลมๆ ตัวยูมันก็ไอ้นี่เกิน ไม่สวยหรอก นะตัววีก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน เราต้องหนีบให้เด้งก่อน เสียดายผมโอ้โหพันอย่างข้างในรู้ป่ะมันแตกก็เพราะว่าเวลากลับมาบ้านเสร็จ เราก็หวีแบบไม่ปานีประใสอะดึงเอาตายใช่นั่นแหละมันเลยกรอบแตก เดี๋ยวเราหนีบกันต้องย้ำๆย้ำคนนิดนึง ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย <coughs> มีตาซอยกันเยอะที่สุด เวลาหนีบเราก็ต้องย้ำโคนนะถ้าโคนหยิก รูด3ครั้งถึงได้อยู่ได้หลายวัน ถ้าเกิดเราหนีบรูดเลยรูดเลยมันไม่ค่อยอยู่ เอาหัวแห้งๆให้เรียบนะ อันนี้เราก็ซอยยกสุด เหมือนมันไอ้ที่แตกๆมันเป็นผิวๆอ่ะ แค่ผิวๆนะ นี่เราก็โยก เราไล่แบบสวยไล่2ชั้นเลยนะ ชั้นแรกเราก็เล็มปลายนี่เราก็ไล่อันแตกปลายให้หมด ซอยซ้ายก็โยกมาขวาปกติ ซอยขวาก็โยกมาซ้ายแล้วมันก็จะทำให้ผมไล่กันพอดี ถ้าเรายกนั่นมันจะขาดตอน อันนี้เราก็จะมาสไลด์ข้างล่าง ผมม้าไว้นี้ใช่ไหม สไลด์แค่ไหนดีประมาณแค่นี้
ประมาณไหน
เอาความข้างหน้าข้างหน้าหนูจะสไลด์แค่ไหนประมาณแค่นี้ลงไปเนาะ เดี๋ยวดูนี่ โอ้ <laughs> นี่สไลด์แค่ตรงนี้ลงไปนะ บอกด้วยนะ เลย นะเอาแค่ตรงนี้ลงไปนะ อันนี้เราก็ไล่ มันจะสวยเห็นไหมข้างหลังมันก็จะที่เราไล่ข้างหน้าสูง ข้างหลังมันก็จะเป็นตัว V ถ้าเราไล่ต่ำก็เป็นตัว U อันนี้เราก็จะมาไล่ข้าง ไล่ทีละข้างนะครับ
ผ่านช่องทางไหนอ่ะ ขอบคุณนะที่คำตอบ ดูดิเนี่ย
ไปโรงเรียนวะเนี่ย
ใช่ จะสอบเหมือนกันหนู
เรียนสอบก็นั่นแหละก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาข้างหน้างุ้มหรือว่าไงดีปลายงุ้มหรือจะหนีบตรงดี
ตรง
เดี๋ยวเราก็จะมาหนีบปลายเน้นนิดนึงนะคะ นี่คือตัวสไลด์ตัวยู อันนี้ข้างหน้าเรากินเยอะมันก็เป็นตัววีข้างหลังนะแหลมมาสวยนี่ ก้าวผมไปเรียนได้ถักเปียนี่
มัด
มัดเลย ตัวเล็กนั่นไปโรงเรียนปะเนี่ย
เรียน
น่ารักเลย ปกติมืดๆก็ปิดแล้วกลางวัน เหนื่อยไง ข้างหน้าเราก็หนีบปลายงุ้มนะ ข้างหลังเราก็เอางุ้มปกติ โอเค ใส่ตัวช่วยนิดนึง
ในน้ำตาล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็น ข้างหน้าเนี่ยโอเคไหม นี่ข้างหลังแล้วก็สวยแล้วนะคะ ข้างหลังเราก็ไล่เป็นตัว วีนะคะ อันนี้ข้างหน้าก็เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถูกใจเปล่า
ได้
คุยก็ไม่ค่อยเป็น โอเคถูกใจนะ
ค่ะ
อันนี้ก็มัดได้พอดี